มันเป็นโกดัง เอ้ย เป็นออฟฟิศ เอ้ย หรือมันเป็นโรงจอดรถ เออ เป็นโกดัง มีออฟฟิศ แล้วก็มีโรงจอดรถด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่พบกับช่างโรจน์นะครับ วันนี้อย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นโกดังก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโรงจอดรถก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีออฟฟิศด้วยแหละนะครับ วันนี้ก็เป็นของคุณพี่ Su Marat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  อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ นะครับ ก็ inbox มาถามช่างโรจน์นะครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับ ChairojBigDaddy นะครับ ทางนู้นนะครับ ข้างบนนู้นนะนะเข้าไปเลยนะครับ กดไลค์หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็ inbox เข้าไปสอบถามช่างโรจน์ได้นะครับ ส่งรูปเข้าไปดูได้นะครับ ส่งคำถามไปได้นะครับ ส่งสเก็ตคร่าวๆไปได้นะครับ อย่างคุณพี่ Su Marat ที่ inbox เข้ามานะครับ ก็ส่งรูปมาเลยนะครับ ส่งเป็นสเก็ตมาเลยนะครับ มีขนาดมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็มีโครงคร่าวๆมาเลยนะครับ ก็มาถามช่างโรจน์ว่าควรจะใช้ขนาดเหล็กเท่าไหร่ดีนะครับ ช่างโรจน์ก็จะประเมินให้คร่าวๆนะครับ คุณพี่ Su Marat ก็ส่งแบบมาให้ดูแบบนี้นะครับ เป็นแปลนอย่างนี้นะโอเคเลยนะครับ ช่างโรจน์โอเคมากเลยนะครับ มีแปลนมาให้อย่างนี้นะครับ มีขนาดความกว้างความยาวมาให้นะครับ ออฟฟิศต้องการเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็คือโดยรวมเนี่ยสิบหก งั้นตรงนี้ก็จะเหลือ สิบสอง นะครับ อ่า ขนาดออฟฟิศเนี่ยต้องการที่ สี่คูณห้า นะครับ แล้วก็ส่งคล้ายๆกับรูป SketchUp มาให้อย่างนี้นะครับ มาสำรวจดูก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ออฟฟิศเนี่ยเป็นผนังคล้ายๆก่ออิฐฉาบปูนเนาะนะครับ แล้วก็มีผนังสูงตรงนี้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีเมทัลชีทลงมาปิดตรงนี้นะครับ ข้างๆก็มีโดยรอบนะครับ แต่ออฟฟิศเนี่ยเป็นก่ออิฐฉาบปูนซะสามในสี่นะอะไรอย่างนี้นะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับ เป็นทรงเพิงหมาแหงนนะ ด้านหน้านี่เปิดนะครับ เปิดอยู่สามช่วงนะนะครับ พื้นที่ออฟฟิศก็จะมีประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ อ่า แล้วก็มีพื้นที่ตรงโรงจอดรถหรือว่าเป็นโกดังอะไรก็ได้นะครับ มีประมาณ หกสิบ ตารางเมตรนะครับ สรุปอย่างนี้นะครับ ขนาดประมาณห้าคูณสิบหกนะครับ มีออฟฟิศขนาดสี่คูณห้านะครับ แล้วก็เป็นโกดังหรือเป็นที่จอดรถอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณห้าคูณสิบสองนะครับ หลังคาเมทัลชีทนะครับ ทรงเพิงหมาแหงนนะ ก็ต้องบอกไว้ในทุกคลิปนะครับ ว่าคลิปวิดีโอของช่างโรจน์นะครับ ทำการศึกษานะครับ โครงสร้างที่ปรากฏในคลิปนะครับ ไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับ ก็จะมีการประเมินโครงสร้างให้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ประเมินราคาคร่าวๆนะครับ เป็นเบื้องต้นนะ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อไว้คุยกับช่างหรือคุยกับวิศวกร เพื่อจะได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดอยากนำรูปแบบโครงสร้างในคลิปวิดีโอของช่างโรจน์นำไปก่อสร้างนะครับ ควรจะมีวิศวกรตรวจสอบการคำนวณอีกครั้ง แล้วก็มีวิศวกรที่ควบคุมหน้างานในการก่อสร้างนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่างโรจน์นะครับ ก็ไปจัดทรงมาให้อย่างนี้นะครับ ขนาด สิบหกคูณห้า นี่นะครับ มีออฟฟิศไปแล้วสี่นะครับ ตรงนี้เป็นออฟฟิศนะ ออฟฟิศนะครับ นั้นที่เหลือตรงนี้นะครับเป็น สิบสอง นะครับ ช่างโรจน์ก็แบ่งสี่เลยนะ เป็นสามช่วงนะครับ เสาด้านหน้าคุณ Su Marat อยากได้สี่เมตรนะครับ งั้น slope ห้าองศานะครับ ตรงนี้ก็จัดไว้ให้ที่สามเมตรครึ่งนะครับ มันจะได้ความลาดเอียงของหลังคาประมาณห้าองศานะครับ ก็ใส่น้ำหนักบรรทุกคงที่ไว้ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร น้ำหนักบรรทุกจร สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่แรงลมไปให้ด้วยนะ ก็ตาม กฎหมายนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ที่ความสูงไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ ก็ใส่สองทางนะ ทางด้านยาว ห้าสิบ นะครับ ทางด้านสั้น ห้าสิบ นะครับ แต่มาคนละครั้งนะ ไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ มาพร้อมกันก็ไม่ไหวนะ ปลิวเลยนะครับ ก็ไปดูรูปแบบการแอ่นตัวของมันสักนิดนึงนะครับ พอมันเป็นน้ำหนักคงที่กับน้ำหนักจรนะครับ คือน้ำหนักตามแรงโน้มถ่วงโลกอะนะ ก็อย่างนี้นะ ก็เต้นอย่างนี้เลยนะครับ คือน้ำหนักตามแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยมันจะขึ้นลงอย่างนี้นะ อ่า งั้นเสามันก็จะเด้งเข้าเด้งออกอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นทิศทางเดียวอะนะนะครับ เดี๋ยวไปดูแรงลมนะ อันนี้เป็นแรงลมเข้าทางด้านสั้นนะครับ ก็คือทางนี้ก่อนนะ แล้วก็มีน้ำหนักบรรทุกลงมาตามแนวโน้มถ่วงโลกนะครับ อ่า เสามันก็จะไปอีกทางเลยนะ แรงลมมันก็จะผลักให้เสามันไปทางด้านยาวนะครับ มันก็จะสั่นทางด้านยาวเนาะ ก็โดยปกตินะครับ โดยปกติเลยนะ ทีนี้เอาลมเข้าทางด้านยาวบ้างนะครับ งั้นโครงสร้างมันก็จะสั่นทางด้านสั้นนะ อ่า สั่นโยกทางนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ งั้นโครงสร้างเนี่ย ไอตัวยาวๆเนี่ยมันก็จะแอ่นทางนี้เลยนะ นะครับ อันนี้เห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันยาวเนาะ อย่างรูปเมื่อกี้ที่แรงลมเข้าทางด้านสั้นน่ะ มันยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ว่ามันจะแอ่นตัวมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยไออาเสเขียวๆนี่นะครับ จะเห็นเลยนะครับว่ามัน โค้งตัวไปเลยนะนะครับ โอเคครับ ก็จัดมาให้อย่างนี้นะครับ เสามีทั้งหมด สิบ ต้นนะครับ เสาเป็น สิบ ต้นนะครับ ก็เอาจันทันเนี่ยเทิร์นบนหัวเสาเลยนะนะครับ จันทันก็ใช้ขนาด สองร้อย นะครับ คูณร้อยนะครับ เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาลมมันเข้าทางด้านยาวเนี่ยนะครับ โครงมันต้องแข็งเอาไว้นะ เพราะงั้นจันทันเราเลยใหญ่หน่อยนะครับ เสาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สามจุดสอง นะครับ จันทันก็มีทุกหัวเสาเลยนะ ตรงนี้มีพิเศษนะครับ มีค้ำยันจันทันด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดข้างในนะครับอะเสนะครับ ใช้เป็นกล่องร้อยคูณห้าสิบคูณสามจุดสองนะครับ แล้วก็มีค้ำยันจันทันนี่นะ ที่ช่างโรจน์บอกเมื่อกี้นะครับ นะครับ ตัวเนี้ยค้ำมาที่ตัวจันทันกับที่ตัวเสานะครับ เพื่อให้โครงเรามันแข็งนะครับ ให้โครงเรามันแข็งทางด้านนี้นะ อ่า พอโครงเรามันแข็งทางด้านนี้แล้วเนี่ย ลมมันเข้ามาทางเนี้ย อาคารเราก็จะไม่โยกมากนะครับ ส่วนไอ้ทางด้านลึกเนี่ย มันเข้ามาทางนี้แล้วเนี่ย เนื่องจากเรามีขาหลายขาเนาะ มันก็จะมีขาอยู่ห้าคู่นะครับ แต่พอมันเข้ามาทางนี้ขามันจะเหมือนกับมีแค่สองคู่นะครับ คือด้านใครด้านมันนะนะมันเป็นขาสั้นนะขามันถ่างสั้นนะครับถ้าลมเข้าทางด้านยาวเนี่ย ขามันจะเหมือนกับโอ้โหยาวไปถึงนี่เลยนะสุดลูกหูลูกตาเลยครับไม่ถึงขนาดนั้นนะก็สิบหกเมตรนะครับแต่พอมันเข้าทางด้านนี้แล้วเนี่ยเข้าทางด้านสั้นนี่นะครับขามันก็เหมือนแค่มีอยู่แค่เนี้ยอ่าแค่เนี้ยแค่ประมาณห้าเมตรนี่นะครับงั้นก็เลยมีพิเศษตัวนี้นะครับคือตัวไอ้ค้ำจันทันเนี่ยเพื่อให้โครงแล้วมันแข็งต่อเนื่องกันอย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมาดูใกล้ๆนะครับก็คือค้ำไปที่จันทันห้าสิบเซนนะครับก็ค้ำลงมาที่ขาห้าสิบเซนนะครับตัวค้ำยันจันทันเนี่ยนะครับใช้กล่องห้าสิบ ห้าสิบคูณสามจุดสองนะครับแปนะครับก็ใช้ห้าสิบ ห้าสิบคูณสามจุดสองเหมือนกันนะครับเพราะว่าแปเราพาดสี่เมตรนะครับแล้วก็ชายคายื่นลงไปให้ห้าสิบเซนเนาะนะครับ เมื่อกี้คุณพี่เหมือนจะสเก็ตมายาวหน่อยนะครับใช้ ประมาณหนึ่งเมตรนะนะที่ของคุณพี่สเก็ตมาของคุณ Su Marat สเก็ตมานะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้าจะเป็นหนึ่งเมตรก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวลึกนะ อาจจะเป็นเจ็ดสิบห้า สามสิบแปดอะไรอย่างนี้นะครับกล่องลึกๆหน่อยนะครับก็อาจจะยื่นได้สักประมาณหนึ่งเมตรนะครับอันนี้ก็ลองไปเช็คดูนะครับผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับตัวออฟฟิศเนี่ยน่าจะสูงอยู่ที่ประมาณสามเมตรได้นะ อ่า แล้วก็ก่ออิฐฉาบปูนตรงนี้อาจจะสักประมาณหนึ่งเมตรนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโดยรอบนี้นะครับเป็นคอกเอาไว้นะคล้ายๆงั้นนะครับเผื่อเวลาฝนตกนะครับน้ำมันก็จะไม่กระเด็นเข้าไปข้างในได้ง่ายนะครับอะไรอย่างนี้นะพื้นที่เมทัลชีทโดยรวมนะครับประมาณนี้นะครับก็รวมๆแล้วก็รวมๆสองร้อยตารางเมตรนะครับชายเมทัลชีทนะครับอาจจะปิดลงมาสักยี่สิบเซนอะไรอย่างนี้นะทีนี้เรามาชมวิดีโอ สาม ดี Animation ที่ช่างโรจน์เตรียมไว้ให้นะครับ เดี๋ยวตัวอาคารมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้เห็นทุกมุมของอาคารนะครับ แล้วก็จะถอดทีละชิ้นทีละชิ้นให้ดูนะครับแล้วช่างโรจน์จะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะต้องมีหยุดเป็นบางช่วงนะครับจะได้เผื่อช่างโรจน์จะมีอธิบายเสริมให้นะครับโอเคครับเสาหน้าเนี่ยสี่เมตรนะครับเสาหลังสามเมตรครึ่งนะครับ slope ก็จะได้ห้าองศานะครับ ก่ออิฐฉาบปูนขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับตรงที่เป็นช่องเปิดเนาะ ครับมีออฟฟิศขนาดสี่คูณห้านะครับก็ได้ประมาณยี่สิบตารางเมตรเลยนะ ห้องพักเล็กๆได้นะครับ ทำงานได้เก็บของสำคัญได้นะครับ อาจจะเป็นโรงจอดรถหรือเป็นโกดังเป็นห้องเก็บของเนี่ยครับ ห้องเก็บของเปิดกับห้องเก็บของปิดอะไรอย่างนี้นะก็ทำได้นะ ครับ เสาเป็นกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนา สามจุดสอง นะครับจันทันเป็นสองร้อย ร้อยคูณสามจุดสองนะครับอะเส ร้อยคูณห้าสิบคูณสามจุดสองเหมือนกันนะครับ แปเนี่ย เป็นห้าสิบ ห้าสิบคูณสามจุดสองนะครับแล้วก็พวกค้ำยันจันทันด้วยนะครับห้าสิบ ห้าสิบคูณสามจุดสองนะครับ มุงเมทัลชีททั้งหมดนะครับถ้าเมทัลชีทสีเงินอย่างเงี้ยมันก็จะถูกหน่อยนะครับ มันไม่มีค่าสีนะ นะ ก็โดยรอบนะครับเดี๋ยวมีราคาประมาณราคาให้นะครับ เดี๋ยวดูท้ายๆนะ ก็ก่อนจะไปก่อสร้างก็ recheck รายการคำนวณกันให้ดีนะครับ เพื่อทำการขออนุญาตนะครับ แล้วก็มีวิศวกรตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ช่างโรจน์ทำประเมินความเป็นไปได้ของโครงสร้างแล้วก็ ราคาให้คร่าวๆนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงสำคัญแล้วนะ ช่วงคิดตังค์แล้วนะครับ เสาใช้เหล็กกล่องนะครับ จันทันนะครับอะเส ค้ำยันจันทันนะครับ ก็เหล็กอยู่แค่ สามขนาด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ขนาดนะครับ ไม่ใช่สามขนาดนะครับ เมทัลชีทนะครับ มีที่หลังคากับด้านข้างนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ค่าเหล็กประมาณ แสนแปด นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อตารางเมตรก็จะอยู่ที่ ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ อันนี้มีค่าของกับค่าแรงด้วยนะ ถ้าค่าแรง แพงไปก็ลองไปลดดูนะครับ อาจจะไปปรึกษาช่างดูนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าเหล็กอย่างเดียวนะ ค่าเหล็กอย่างเดียวนะครับ พื้นที่เมทัลชีทเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราปิดด้านข้างด้วยเนาะนะครับ ได้พื้นที่ประมาณ แปดสิบ ตารางเมตรนะครับ โอเค ก็น่าจะโอเคนะ สองพัน กว่าบาทต่อตารางเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีค่าก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ไม่ได้ประมาณราคาไว้ให้นะ ก็เอาแค่ เอาแต่ราคาเหล็กมาให้ดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นโกดังเนาะ เป็นโกดังนะครับ มีใช้เหล็กอยู่แค่สี่ชนิดนะครับ เสาเราก็ใช้ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าช่างโรจน์ใส่ไปแรงลมมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นองค์อาคารปิดเนาะนะครับ มันก็ควรจะมีแรงลมด้วยนะครับ ก็ใส่แรงลมไว้สองทางนะนะครับ เสาก็จันทันเราเลยต้อง เอาไว้ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อจะได้รับแรงลมไว้ด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นโครงสร้างเปิดๆอย่างที่มันผ่านมานะครับ เป็นที่จอดรถอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะเล็กลงกว่านี้ได้นะครับ เสาอาจจะเป็นเสาร้อยนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันสำคัญหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นมีผนังปิดโดยรอบนะครับ ช่างโรจน์ก็เลยใส่แรงลมไว้ให้นะครับ พอมีแรงลมแล้วเนี่ย โครงสร้างที่มันจะต้านแรงลมได้เนี่ย มันก็ต้องมีโครงสร้างที่มันใหญ่หน่อยนะครับ อาจจะดูจันทันใหญ่หน่อย เสาใหญ่หน่อยนะครับ ไอ้ส่วนตัวแปรเนี่ย เนื่องจากมันพาดอยู่ช่วงที่สี่เมตรนะครับ ช่างโรจน์ก็เลยใส่ให้เป็นเหล็กกล่อง ห้าสิบ ห้าสิบ คูณ สามจุดสอง นะครับ ก็คือเหล็กกล่อง สอง นิ้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามตรงนั้นนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนั้นนะครับ แล้วมีคำถามนะครับ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่า Inbox ไปในแฟนเพจนะครับ ChairojBigDaddy นะครับ ตามกดข้างบนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นโกดังก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโรงจอดรถที่มีออฟฟิศก็ได้นะครับ ของคุณพี่ Su Marat นะครับ Inbox เข้าไปในแฟนเพจChairojBigDaddy นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สามารถกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็ Inbox เข้าไปได้อย่างคุณพี่ Su Marat อย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเป็นไร ขอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ